ไงบอสไงมึงเอ้ยตาดำกูหมุนรวยไปนี่ถ้าจะกินข้าวหัวเพื่อนอะมันไม่ยากมันยังไงยากไปนั่งอยู่นู่นนะเขาใส่ใบตอมาให้เรียนไปหมาก็แยกกินหมดสิเอาหมูก็กินก่อนหมาสิใส่ใบตองไอ้ไม่ไอนยังไงอ้พ่อเต็มไปพ่อโดรธไปคุยดูเงี้ยงเหรอหยุดเยัยนี่ไปไม่ต้องใม่ช่วยหมดมลยตั้งโต๊ะรอดึงมือนี่งที้กากินปาก เลือบอกงาไดัวเป็นลูกได้รัวเป็นลูกเขาประเทศไปสู้ขอยูอมหาเนี่ิตีอร์งนี่ยหลวงก็หลายเทเอาสาดีอีกพวยใรปากมาแดงกองกันอะอีกอ่ะปากมาว้าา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 ากาาาาาาาอาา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 ตาาาอาาาาาาทาาาาาาากาานา้า่าเอามาเาา่า้าาาาา่าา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 นาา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 าแาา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 ยาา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  ่คุณหนาวมันเดินี้เออแัยาน่กูบอกเอยมึงเอ็นะเอีนออกอี๋ป้ากูได้พนเยอกันพนคือกันสมากันเจ้ซูงจนว่าตจสันตัวยังมันเราเรียกขายก็มาถ่าตาคุยเด้อเฮ้ยหลบไปซุ่ยๆกูอยากช่วยน้ผมดีนีสจมายิ่งเหมือนมึงลมยาเนยเพาเป็นข้าวคั่นแท้เพราะมันมีใช่มสอนหีไปหอนพนทงตลไดเยิ้เจ่ง่อนแมมันถือว่าเป็นเปียกเปียแมมันถว่าเป็นหมายพอ ทุกอยทั้งแม่มาวิ่ไปผูกไปกูได้ไม่รอดพีมาาแม่ไข่พอกันโดนพี่เขาขากันแล้วดิแม่บเจ้าแก่กีเรกไม่ยอ่งภาษาออเสผห่าวยยานมันเจ้าแก่กพ่อใหญ่กับูุ้ลุงพ่อมกนไยิงลือดปูนเลือดปน่ลุงีกว่างแม่ยลุงต นี่ปลอดอะไรเสียมั้งเนี <Why? S 1> ่ยลูกเอ็นคว้าอีพีอี่เขาจะเป็นกรรมการอะไรแตไหนเชิการผู้ใดอยากเชิญการผู้ใดเก่งกูเก่งกูนี่เก่งกูเก่งกูนี่เก่งก้าวคันกูวะเนี่ยคิดกรรมการเป็นตะลีรุ่นแรกของสวนลักลอกเด้อ ไกลแหมสรพจน์แหมบ่แหลกนําผ้าซากคือกูตายไปทีแรกหม่อด <laughs> <Tổng đàn. cười> ดูท่านงานยังไหนยังมุกหูหงอะไยังสี่บาทเลยคุณไม่ร้อยอีกแล้วหูที่ไหนไม่ร้อยท่านนี่กระต่ายโดยเพาะหูเนี้ยเนาะโอ้เขาจนปูนยืนเป็นกระถางยืนก็รอสักดอกไหมคะยาหนายาหนารอนี่ก็ไปยังน่นละว่ายังไม่รอนอยู่ว่ายัอยู่